สวัสดีครับ วันนี้จะพามา นี่ฮะดูการให้อาหารไก่ของผมนะครับ โตช้าให้มันรู้ไปนะครับสำหรับการให้อาหารนี่ฮะ สูตรอาหารนะครับไปไปให้อาหารกันครับไป มาครับมา นี่ฮะ ชุดนี้นะครับอาหารนี้มาให้สำหรับพวกชุดพิเศษ วี ไอ พี ครับ นะฮะมาครับชุดนี้ตัว ลูกไก่โตช้าให้มันรู้ไปนะครับเนี่ย แบบบุฟเฟ่เลยครับนี่เอาเลยฮะเนี่ยเอามาเอากินแบบ นี่ฮะให้เนี่ย อ่ามีตัวเมียมาแทรก กินเลยครับ เนี่ยฮะ กินวันหนึ่งก็จะเป็นกิโลแล้วครับสี่ห้าตัวหกตัวเนี่ย อ่ามีมาแถมมีมาแจมมีมาแจม นี่เป็นชุดแบบ วี ไอ พี นะครับที่ผม เลี้ยงไว้สำหรับทำสายพันธุ์ต่อไปนะครับ เนี่ยฮะ เป็นลูกหลานแสนกลนะครับเป็น พวกนี้จะเป็นหลานแสนกล นี่ฮะแม่แสนกลมหานะแดงหล่อมหานคร แล้วก็จะมีมหานครแดงหล่อสลับกันไปนะครับนี่ฮะแม่นี้ก็ใช่ครับ นี่ฮะเนี่ยแสนกลนะครับเนี่ยพาชมชัดๆเลยฮะ การให้อาหารของผมก็จะสไตล์นี้นะครับ โตช้าให้มันรู้ไปครับสำหรับสูตรนี้นะครับ กินเต็มกระเพาะเลยครับสูตรนี้ นะฮะ สูตรนี้นะครับโตไวมากนะครับ ลองแล้วนะครับสามเดือนเนี่ยจะกิโลขึ้นแล้วนะฮะ หนัก กิโล โลกว่าโลจุด จุดสองโลจุดสามบางตัวโลจุดห้านะครับนี่ฮะอย่างตัวเนี้ยใหญ่ๆนี่ฮะสองเดือนสามเดือนนะครับนี่สามเดือนกว่าแต่ว่า อาหารถึงนะครับพวกนี้นะครับ โตไวนะครับมา นี่ฮะ แบบนี้เลยครับ สีขนก็จะสวยสมบูรณ์ด้วยนะครับนี่ฮะ การให้อาหารแบบถ้าเราให้อาหารแบบดีนะครับ นะฮะ นะ สำหรับชุด วี ไอ พี ของผมครับ ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวให้ต่อก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับนี่ฮะพามาชมการให้อาหารนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ กินจนติดคอเลย เต็มที่